กันต่อในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านสทนชค่ะ ก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนนะคะ ให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังค่ะ ในเรื่องของน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมขังภาคใต้ตอนล่างนะคะ ในช่วงของวันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เนื่องจากว่าจะมีการส่งผลนะคะ จากปริมาณน้ำที่สะสมค่ะ ทำให้น้ำในแม่น้ำนะคะ แล้วก็คลองสาขาค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ คาดการณ์ว่าจะมีน้ำล้นตลิ่ง และน้ำไหลหลากเข้าท่วมสู่พื้นที่ริมแม่น้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะคะ ในห้วงของวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ ซึ่งแม่น้ำที่จะได้รับผลกระทบนะคะ แม่น้ำปัตตานีบริเวณอำเภอเมือง จังหวัดยะลา อำเภอยะรัง และอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ และแม่น้ำสายบุรีนะคะ บริเวณอำเภอรามัน จังหวัดยะลา คลองตุยงนะคะ บริเวณอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี แม่น้ำโกลกบริเวณอำเภอสุไหงปาดี แว้ง สุไหงโกลก และตากใบ จังหวัดนราธิวาสค่ะ รวมไปถึงนะคะ คลองตันหยงมัดค่ะ บริเวณอำเภอเมือง ระแงะ และยี่งอของจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ